ชื่อตัวเอง
งทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ
เอพิซลีนสารทรง
พี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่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 
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็ กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออพี่ครับ พี่ใจเย็นครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้รู้ครับ
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ทุกทุกครั้งที่ฉัน
ไอ้นกนี่แกนอกใจฉัน ไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
เฮ้ยเฮ้ยก้อยหยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เอาละฮะแขกรับเชิญของเราใน
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร
อืม
ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด
อืม
แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
อืม
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะไปอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป
อืม
ออกไป ออกไปสิ ไป
เออ
ไปก็ได้
ไม่ก็ได้
ไป ออกไป
หยุดนะ
เฮ้ย
มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะ ก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ย จะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบเนี้ยเหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้
เพื่อ
คุณเอกคะ ที่ผิงทำอยู่เนี่ย เพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว
ครับ
เปรียบเทียบราคาผ่านเว็บของคุ้มค่านะครับ
เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้าย
เปรียบเทียบ
ผ่านไปทำภารกิจแน่นอน
ร่างกายคนชรา
อะไร
ที่หลัก
แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
เออหนู หนูก็แค่
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรกมันไม่ได้น่ารังเกียจเท่ากับคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ
อืม อืม
และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง
อืม
ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอก คุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะ
อืม
ถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
อืม
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่
อะไรครับพี่
ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิง
อืม
ว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
หนึ่งสอง เชิญคุณให้ปากคำในโรงพัก
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะ คุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ครับ ขออนุญาตนะครับ ใช่สกายหรือเปล่าครับขโมยต้นไม้ ตอนนี้มีสอนอด้วยนะครับ ตอนนี้มีร้องทุกข์ไปเลย ถ้างานเชิญคุณให้ปากคำที่โรงพักด้วย ขอเชิญทั้งคู่ขออนุญาตนะครับ ใช่ใช่กันหรือเปล่าครับ
ขออนุญาตครับ
ขอบ
ใช่เจ๊ไก่หรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะมีอะไรปะคะ
ใช่ค่ะ
ผมต้องเชิญไปที่สอนอนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีผู้ร้องทุกข์แจ้งว่าเจ๊ไก่ขโมยต้นไม้ของพวกเขาครับ
ขโมยต้นไม้
ใช่ครับผม ตอนนี้มีผู้ร้องทุกข์จำนวนมากเลยครับ
คุณตำรวจมันแค่ต้นไม้เองนะครับ
คุณตำรวจคะ ดิฉันก็เป็นผู้เสียหาย ขโมยต้นไม้มงคลจากที่บ้าน จับเลยค่ะ
ไปแล้ว
ไปเลย
ถ้างั้นเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักเลยครับ
ไอ้ชอบค่ะ ไอ้ชอบมันเป็น
เอ้าเจ๊
ไอ้หนุ่มเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นคนขโมย
เจ๊มันสั่งผมไปครับ
ถ้างั้นขอเชิญทั้งคู่เลยครับ ไปที่โรงพักครับ
เจ๊ เอ้ยเจ๊มาเอาผมเลยเจ๊
โอ๊ยฉันผิดครั้งแรกเองนะคุณตำรวจ
ไปทั้งคู่เลยครับ
แค่ต้นไม้เองนะโอ๊ย
เจ๊ คุณตำรวจครับผมทำผิดครั้งแรกครับคุณตำรวจ